อีโว3ใบคุณผู้ชมครับรับไปเลยนี่ได้แล้วคุณผู้ชม รับอีก3ใบ6ใบคุณผู้ชมเป็นไง
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้ผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะพามาทำกิจกรรมสายฟรีผู้ชมครับกันนะครับผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถที่จะแบบว่าลุ้นรับได้เลยผู้ชมครับก็ฟรียกเซิร์ฟแน่นอนผู้ชมครับไปดูกิจกรรมกันเลยโอ เคกดมาที่หน้าปฏิทินคุณผู้ชมครับนี่ครับอย่างแรกเลยผู้ชม login จองผู้ชมอันนี้จองผู้ชมจองไว้ก่อนนะครับจะรับได้ในวันที่4ผู้ชมครับ มาครับผู้ชมครับอันนี้ลงเล่นโหมดซิ่งสู่ฝันนะครับหนึ่งตาผู้ชมรับไปเลยตั๋ว diamond 1ใบผู้ชมครับ คือโหมดซิ่งสู่ฝันเดี๋ยวผมบอกโหมดอะไรผู้ชมครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาผู้ชมมีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากวันนี้คือจริงๆ กิจกรรมเยอะผู้ชม นี่ผู้ชม กดตรงนี้ผู้ชมรับเลยผู้ชมตั๋วอีโว3ใบผู้ชมครับรับไปเลยนี่ได้แล้วผู้ชมและ พิเศษผู้ชม เดี๋ยวก่อนไปดูกิจกรรมล่างตรงนี้รับ3ใบผู้ชมกดเข้ามาตรงรถผู้ชม รับตรงนี้ รับอีก3ใบ6ใบผู้ชมเป็นไง <laughs> คือถ้าน้องมารับตรงนี้ก่อนน้องจะไม่ได้ตรงนู้นผู้ชมคือรับตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปรับตรงนู้นเราจะได้6ใบผู้ชมส่วนนี้กระเป๋าแม็กลาเรนผู้ชมคืออย่างเท่ผู้ชมสีเหลืองอย่างสวยผู้ชมครับก็ วิธีรับง่ายๆผู้ชมครับเพียงแค่ลงเล่นนะครับผู้ชมครับ5รอบผู้ชมครับโหมดใดก็ได้ผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดไหนๆเราก็เล่นแล้ว ก็เอาภารกิจไปเลยผู้ชมครับก็คือไปเล่นโหมดซิ่งสู่ฝันเลยกันผู้ชมครับเพื่อจะรับตั๋ว diamond ด้วยผู้ชมครับก็นั่นแหละก็จะได้ไปชมนี้ซุ่มแต่งกายผู้ชมครับนี่มาให้แลกผู้ชมครับคือนี่ ซุ่มแต่งกายเข้ามาให้แลกนะผู้ชมครับก็จะมีชุดแบบชุดเก่าผู้ชมเป็นชุดแบบว่า ถ้าใครลงเล่นและเก็บผู้ชมจะได้โทเค็นครบผู้ชมแต่ว่าชุดพวกนี้ตู้โกผมมีหมดแล้วผมก็เลยไม่เล่นเก็บผู้ชมครับเพราะว่าผมไม่อยากได้ผู้ชมขอแลกไปตั๋วปืนแล้วกัน แลกตั๋วปืนเอาแลกได้ใบเดียวผู้ชมโหเสียดายแลกในไป3ใบ โอเคผู้ชม โอเคผู้ชมครับเราก็ไปดูโหมดที่เราจะไปเล่นกันดีกว่าผู้ชมว่าโหมดที่เราจะไปเล่นคือโหมดอะไรผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยขอเข้าไปรับนี่ก่อน นี่ผู้ชม เรียบร้อยได้แล้วเปิดได้แล้วได้กล่องไฟผู้ชม มันมีอย่างอื่นในกล่องไม่แน่เหรอวะคราวหน้าผมเก็บไว้ด้วยผู้ชมอยากรู้ในกล่องมีอะไรบ้างผู้ชมครับนอกจากกล่องไฟนะผู้ชม โอเคเล่งไว้ก่อน โอเคผู้ชมโหมดใหม่ผู้ชมครับนี่ไหนนี่ครับผู้ชมอันนี้ ไม่ใช่ดิ คอมมิเซอร์ โหมดนี้เหรอซิ่งสู่ฝันทำไมชื่อมันไม่เหมือนกันอ่ะ ใช่เหรอโหมดใหม่ ไม่มีอะไรอยากให้อ่านด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตดูคุณผู้ชมว่าใช่โหมดที่เขาว่าเปล่า โหมดซิ่งสู่ฝัน เหยียบมิดพิชิตไอเทม เล่นหนึ่งครั้ง ต้องลองคุณผู้ชมว่าใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เล่นยังไงอะ ลองลงไปดูคุณผู้ชมครับอย่าไปดูในเกมกันว่ามันเล่นยังไงนะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่เคยเล่นโหมดนี้เหมือนกัน คือแบบใช่โหมดนี้จริงเหรอ แปลกๆ คุณผู้ชมครับมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยปืนอ้าว วัด ยังไม่ทันหยิบปืนเลย เหมือนเขาจะเลือกปืนให้เราอ้าวเฮ้ยวิ่งทะลุออกมาได้ด้วย อ้าวไม่ใช่ว่าต้องอยู่ในเขตก่อนเหรอ ฮัลโหลกลับมาอยู่ในเขตก่อน เดี๋ยวผมถามเพื่อนหน่อย ฮัลโหลโจ๊ะเพื่อนครับโหมดนี้เล่นยังไงครับ เหมือนมีเส้นทางรถด้วย คือเราต้องมาดักยิงรถเหรอครับเพื่อน มีคนเพื่อนโดนยิงแตก มันเปลี่ยนปืนได้ไหมครับผมไม่อยากได้ปืนนี้เลย เฮ้ยนี่เจอปืนดีแล้ว เราต้องหยุดรถแล้วเราก็ต้องยิงคนนะครับ ครับ เราต้องทำไงบ้างครับนี่ ฮะ คืออะไรครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับค่าสองเราต้องมายึดรถด้วยป่ะครับ มันขับรถได้ป่ะ โอ้แตกไม่ยอมไม่ไหว สงสัยต้องเปลี่ยนปืน ไปครับเราต้องไปหยุดรถใช่ไหมคือหรือว่าเราต้องอยู่กับรถ เราสีอะไรอย่างนี้วะเราสีน้ำเงิน อ๋อคือเราต้องอยู่ในวงรถครับน้อง เหมือนเราต้องอยู่ในวงรถ หรือเราต้องทำลายรถ งงนะเนี่ยงงนะเนี่ย โอ้โหโดนนู้นยิง โดนข้างหลังยิง เฮ้ยรถถึงอู่แล้วหมายความว่าไง โดนลุม เหมือนเราต้องนั่งยิงคนที่อยู่กับรถนะ เอาโดนข้างหลังเฉย เพื่อนเอามาหน่อยเพื่อน คืออย่าให้คนอยู่ในรถได้อะ คือต้องยื้อใหญ่รถถึงเส้นชัยจนกว่าจะหมดเวลามั้ง เข้ามาอยู่ในวงครับรถจะได้ถอยกลับ ยิงมันยิงมัน ไม่เห็นตายเลยว่ะ ยิงจนหมดแม็กไม่เป็นไรเลย งง คือเราต้องอยู่ในวงไว้นะครับรถถึงจะวิ่ง แล้วคอยการศัตรูที่ว่าจะเข้าวงอ่ะ เราจะถึงแล้วครับเราต้องชนะ จัดการฆ่าให้หมดอย่าให้ใครเข้าไปได้ เราชนะแล้ว เราชนะ จบ โอเคคุณผู้ชมครับก็คือ ถ้าเป็นฝั่งป้องกันก็คือต้องป้องกันไม่ให้มีใครอยู่ในวงรถแล้วก็ถ้าเกิดฝั่งโจมตีก็ต้องโจมตีไม่ให้คนต้องคอยอยู่ในวงรถอย่างเดียว เพื่อให้รถวิ่งไปจนถึงเส้นชัย ในกรณีนี้เราทำเวลาได้เอาเท่ากันเหรอ นึกว่าจะชนะ ไม่รู้เรื่องโหมดอะไรก็ไม่รู้สรุป โอเคคุณผู้ชมครับสรุปโหมดเล่นยังไงก็ไม่รู้ครับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยสำหรับโหมดนี้ก็เอาว่าเข้าไปเล่นเพื่อเอาตั๋วให้เฉยคุณผู้ชมได้ไหมตั๋วโอเคหลังจากนั้นก็ไปเล่นโหมดอื่นครับ <laughs> จริงๆ คือโหมดโคตรไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมคือแบบ คือจะว่าเราอยู่ฝั่งเนี้ยเราฝั่งกันรถจ้ะคือถ้าเกิดเป็นฝั่งที่ว่าฝั่งสีส้มอ่ะเข้าอยู่ในวงแป๊บเดียวแค่คนเดียวนะคุณผู้ชมรถก็วิ่งแต่ฝั่งที่กันอ่ะเข้าไปอยู่ในวงอ่ะต้องอยู่4คนรถถึงจะถอยกลับ คือแบบ ไม่เข้าใจเพื่ออะไร เป็นโหมดที่เล่นได้ยากมากคุณผู้ชมครับก็ช่างเถอะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราได้ของฟรีนะคุณผู้ชมก็นั่นแหละอย่าลืมเข้ามารับกันนะคุณผู้ชมครับจะได้แบบว่าเอาไว้สุ่มนู่นสุ่มนี่คุณผู้ชมครับ แล้วก็ผมเติมเป็นแพ็กเกจรายเดือนคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดคุณผู้ชมครับเติมแพ็กเกจรายเดือนกันรายสัปดาห์เห็นว่าพี่ไม่ได้กดตรงนี้ถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่เติมได้ไงโดยที่พี่ไม่กดตรงนี้แน่นอนว่าพี่เติมกับเว็บขั้นเทพคุณผู้ชมครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะโดนหักเกินหรือว่าเราจะโดนหักแบบว่าเอ้ยพี่ครับครบสัปดาห์แล้วผมไม่ได้ต่อแต่มันหักเพชรผมเองหักเงินผมเอง อย่างนี้คุณผู้ชมครับคือไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเติมกับเว็บขั้นเทพเนี่ย น้องเติมอาทิตย์หนึ่งพอครบอาทิตย์คือน้องไม่ต้องต่อน้องไม่เติมต่อมันก็คือไม่หักตังค์น้องนะครับมันก็จะยกเลิกไปเองนะครับเพราะฉะนั้นสามารถเติมได้นะครับคุณผู้ชมโอเคไปแล้วคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมเข้าไปเล่นแบบมั่วๆทีนึง ไม่รู้น้องเขาจะรู้เปล่าว่าพี่ทำ YouTube นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย